เมื่อแน่ใจเช่นนั้น องคุลิมาลก็โยนอาวุธทิ้ง มอบกายถวายบังคมแล้วกราบทูลว่า เป็นเวลานานเหลือเกินพระเจ้าค่ะ กว่าจะได้เสด็จมาโปรด ข้าพระองค์ได้สดับธรรมภาษิตของพระองค์แล้วจักละเลิกบาปกรรม ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป แล้วองคุลิมาลก็เข้าไปจนใกล้ ถวายบังคมแทบพระบาททูลขอบรรพชาในพระพุทธศาสนา พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ประทาน เอหิภิกขุปสัมปทา แก่พระองคุลิมาล แล้วเสด็จนำไปสู่เชตวันวนาราม เมืองสาวัตถี ใกล้ๆกับที่พระผู้มีพระภาคเสด็จนำองคุลิมาลมาถึงสาวัตถีนั้น ภายในพระราชวังแห่งนครสาวัตถี พระเจ้าปเสนทิโกศล พระราชาผู้ครองพระนครกำลังทรงหมกมุ่นขลุ่นคิดในพระทัยในข่าวลือเรื่องโจรโหดร้ายทารุณของโจรองคุลิมาล พระองค์ได้รับคำร้องทุกข์จากชาวบ้านผู้ได้รับความเดือดร้อน พระองคุลิมาลแล้วก็ทรงตั้งพระทัยจะเสด็จไปปราบด้วยพระองค์เอง